ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซิสเตอร์ก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งสารสกัดที่ถือว่าเป็น superfood หรือสารอาหารผิวที่มหัศจรรย์อีกหนึ่งสารสกัด นั่นก็คือสารสกัดที่มีชื่อว่า Vitis vinifera grape seed oil นะคะ ซึ่ง สารสกัดตัวนี้นะคะ มีฤทธิ์ ต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซีถึง 20 เท่า และสูงกว่าวิตามินอ e ถึง 50 เท่า ซึ่งก็เรียกได้ว่ามีคุณสมบัติเป็น super antioxidant ซึ่ง ทำให้ OPC นะคะ ได้รับการยกย่องในวงการแพทย์และในวงการเภสัชกรรมว่าเป็นสารอาหารมหัศจรรย์ มีสรรพคุณในการ ที่ช่วยชะลอริ้วรอย ได้ดีกว่าบรรดาสาร antioxidant ชนิดอื่นๆนะคะ ช่วยบำรุงผิวคงความอ่อนเยาว์ ยืดอายุของผิวพรรณ ช่วยยืดอายุของเซลล์ผิวซ่อมแซมและฟื้นฟู เซลล์ผิวที่เสื่อมให้กลับมาแข็งแรง ทำให้ผิวพรรณกระชับเต่งตึง กำจัดอนุมูลอิสระใต้ชั้นผิวได้อย่างต่อเนื่อง และยังมีประสิทธิภาพในการดักจับกับโปรตีนคอลลาเจนได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ป้องกันริ้วรอยที่จะเกิดขึ้น และช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส และยังป้องกันการเกิดริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆ บนผิวได้เป็นอย่างดีนะคะ ซึ่ง โดยรวมก็ถือว่าเรียกได้ว่าเป็นสารอาหารผิวที่มหัศจรรย์สมกับฉายาของเขาจริงๆนะคะ โดยสารสกัดตัวนี้นะคะซิสเตอร์ก็ให้ทางแลบนะคะ ได้นำมาเป็นส่วนผสมหลักหนึ่ง ใน โลชั่นขวดนี้เลยค่ะ AmoNe' Whitening Vitamin Gluta Body Lotion นะ หากใครท่านใดนะคะ อยากดูแลผิวนะคะ หรือสนใจอยากปรึกษาการดูแลผิว ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ซิสเตอร์ก็มาแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ